วัสดีพี่น้องมันจินสิพามากินแตงโมเนาะ นี่ร้อยจินแกะกินไป <laughs> ก่อนกินจินกระฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจินพาแซบในเด้อค่ะเด้อมีทั้งช่อง YouTube แล้วก็เพจเนาะในก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินเนี่ยนะมากินแตงโมกันจ้าฮ้อนๆนึกอยากเย็นๆเลยแตงโมเย็นๆหวานๆฉ่ำๆเลยพี่น้องมา อืม กินแบบนี้เลยจ้ะ ตอนเป็นเด็กน้อยก็กินจังซี่แหละอยู่บ้านนอก ชีวิตแบบบ้านนอกนะอืม อืม ฮ้อนๆมากินแตงโมเย็นๆหวานๆนะอืมมีแรง อืม ถ้าเป็นคนแถวบ้านเฮาเขาก็จะกินกับข้าวนะพี่น้องเนาะพ่อใหญ่แม่ใหญ่แถวบ้านอ่ะ อืม จินน่ะมักกินแตงโม อืม ถือเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะกินแบบนี้อ่ะ อืม แดดก็ฮ้อนฮ้อน จินก็เลยอยากกินแตงโมแบบเนี้ยเย็นๆ อืม เย็นๆโอ้ยแซ่บ อืม มาเด้อจ้ากินแตงโมนำกัน อืม ตอนเป็นเด็กน้อยอ่ะเขาก็สิมีแบบว่าแตงเอาแตงมาแลกข้าวเนาะเฮาเฮาบ่มีแตงเฮาก็เอาข้าวแลกแบบนี้นะพี่น้องนะ อืม สมัยเป็นเด็กน้อยอะ เอาเกลือไปแลกข้าวบักพริกเนาะ พี่น้องเนาะคิดถึงสมัยตอนเป็นเด็กน้อยเนาะจ้ะนะ ฉ่ำๆหวานๆเย็นๆเลยพี่น้อง อืม จินซื้อมาจากเซเว่นจ้ะเนี่ยลูก สามสิบเจ็ดบาท อืม ชื่นใจ อืม ผู้เฒ่าเพิ่นมักกินข้าวกับแตงโมกับบักขามหวานแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ อืม ผู้เฒ่าบ้านนอกกินแบบนี้แหละข้าวกับบักม่วงสุก อืม เจาะแบบนี้เลยจ้ะ อืม กินมันทั้งเม็ดเลย อืม ข้างหัวพี่น้อง <laughs> อร่อยเย็นๆ ชื่นใจ มันฮ้อนก็ต้องกินแบบนี้นะพี่น้องเนาะ พอแล้วจ้า จังไดกะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง จินพาแซบในเด้อค่ะ ทั้งใน YouTube แล้วก็ในแฟนเพจจังใดจินก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จินในเด้อค่ะ ช่องน้อยๆช่องนี้จินจะพยายามเฮ็ดคลิปลงเรื่อยๆเนาะ จังใดกะฝากติดตามเลยเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ